ที่จุดไฟ <laughs> ในเรื่องของการวิจัยด้วยตอนนั้นอาจารย์ทำกลุ่มวิจัย pain นะครับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็ชวนให้มาเอาข้อมูล pain เนี่ยของโรงพยาบาลเราลองมาทำดูก็อันนั้นน่าจะเป็นวิจัยแรก ๆ เลยครับที่ที่ผมได้ทำนะครับ ก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์แล้วก็แล้วก็ทำให้เราเริ่ม organize ไอเดียจากปัญหาที่เราเจออยู่นะครับจากจากที่เราดูคนไข้อยู่แต่ละวันแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าอ้อเออจริง ๆ ปัญหานี้มันเยอะนะ อย่างที่อาจารย์บอกว่าจะทำวิจัยคนไม่ค่อยพูดถึง magnitude of problems นะครับ ว่าปัญหามันมีมากน้อยแค่ไหน จริงๆ ข้อมูลมันมีอยู่แล้วแต่เรามองไม่เห็นนะครับ มัน invisible แล้วแค่ทำให้มันมองเห็นขึ้นมาเนี่ยโหเราเห็นชัดเลยว่าโหเรื่องของ pain มันมันเป็นปัญหาอย่างมากนะครับเล่านะครับ ตอนแรกกำลังดูเอ๊ะ setting ห้องมันจะเป็นยังไง เราจะทำกิจกรรมนู่นนี่อะไรไหมแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราคงคุยกันไปแล้วก็เล่าและแชร์กันไป แล้วก็เดี๋ยวจะได้เข้าไปสู่การทำแผนนะครับ ผมก็จะมีบางส่วนที่มามาเล่าสู่กันฟังด้วย เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วผมไปที่สิงคโปร์นะครับ ก็ตอนนี้บังเอิญ ก็ไม่บังเอิญนะครับ ก็รับหน้าที่ได้รับมอบหมายนะครับ จากทางมหาวิทยาลัยให้เป็น Director ของ KKU Academy นะครับ ซึ่งก็เป็นองค์กรใหม่ที่ไม่ใช่ยังไม่ถึงองค์กร <laughs> เป็นแค่หน่วยเล็ก ๆ หน่วยหนึ่งที่เราจะมาทำเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับ ที่จะไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคณะใดนะครับ เราพยายามจะทำวิชาที่มันอาจจะไม่มีวิชาอื่นใดที่สอนอยู่ในตามคณะต่างๆ แล้วก็พยายามจะให้เป็น gateway ของมขนะครับ แล้วอยู่ที่อเมริกาครับ ดูเหมือนจะถูกซื้อตัวมาอยู่ที่ เอ็น ยู เอส นะ National University of Singapore นะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจคือตอนไปเนี่ยผมแบบใส่สูทผูกไทเตรียมตัวมาเต็มที่จะเจอ professor ระดับนี้นะ แล้วก็นั่งรอเตรียมตัวกันมาฟึบแกเปิดประตูมาปึ้ง เสื้อกล้าม แล้วก็ข้าวกับเพื่อนเก่า ซึ่งเชิญมาเป็นเลคเชอร์เขาเป็นที่ปรึกษาของโอบามานะคือที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพเขาเป็น Data Scientist เหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่าแบบ ว้าว แค่แบบลุกก็รู้สึกแบบ เฮ้ย คนนี้ไม่ธรรมดาว่ะอะไรเงี้ยพอได้คุยหรอพอได้ฟังเขาเล่านะครับ แล้วก็ได้แชร์กับผมเขามีแนวคิดที่น่าสนใจมากนะครับเขาเขาบอกว่าเพื่อนเขาถามว่า เฮ้ย อยู่ที่อเมริกา you ก็แบบโหกำลังเติบโตอย่างดีแล้วนะ อยู่ใน position ที่ make decision แล้วก็อาจจะมีส่วนในการผลักดันอะไรได้หลายอย่างทำไมถึงย้ายมาอยู่สิงคโปร์ประเทศเล็ก ๆ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ที่อเมริกาต่อไปเนี่ย ความรู้ที่เขามีอยู่โอเคละมันทำได้ทำให้เขา survive ได้ แต่เขาจะไม่สามารถผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ได้ อเมริกามันใหญ่มาก แล้วก็สุขภาพเศรษฐกิจอะไรต่างๆ มันกำลังแย่มากเลยนะมันถึงเราจะผลักดัน push effort ทั้งหมดที่มีอยู่อะมันก็เปลี่ยนแปลงน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็โอเคมันก็มีคนที่ทำตรงนั้นอยู่เยอะมาก แต่ถ้าเขามาที่สิงคโปร์เนี่ยความคิดของเขาอ่ะเขาเชื่อว่าเขาจะมาเปลี่ยนแปลง ให้มันเกิด miracle ที่เขาต้องการได้นะครับ ซึ่งเขามาอยู่เพียงแค่ สี่ ปี แล้วสุดท้ายอ่ะทีมเขามันแบบ comprehensive มากครับ จึงน่าสนใจมากที่สุดเขาบอกคำคำหนึ่งออกมาบอกว่านี่คือ empathetic engineering ครับ มีคำว่า empathy อยู่ในคำว่า engineer นะซึ่งบอกว่า เฮ้ย engineer นี่มันเป็นอะไรที่มัน mechanic มากอ่ะ มันต้องแบบว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง บวกลบคูณหารออกมานะ แต่นี่เขาเข้าไป touch อยู่ใน human heart มีสิ่งนี้อยู่ ทำไงเราจะต่อยอดสิ่งเหล่านี้ อาจจะต่อจากประโยคที่ท่านคณบดีพูดเมื่อเช้าเนาะ อ๋อ มีทีมที่ทำวิจัยตรงนี้ทำ proteomic อยู่ เฮ้ย เราทำตรงนี้อยู่ เฮ้ย เราทำไงเราจะหยิบตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อไปได้ สิ่งนี้ก็อาจจะโยงกับที่ดรโฮมองอยู่ด้วยเหมือนกันว่าทำไงเราจึงจะ achieve มันได้ โอเค achieve ได้เพราะว่าเรามาอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ แล้วเราก็ทำสิ่งนั้นนะให้มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นของพวกเราเองที่เราอยู่หน้างาน ผมว่ามันมีทั้งสอง paradigm ที่อยู่ด้วยกันเนาะ ปัญหามีเราก็ต้องแก้ครับ เราก็ต้อง fill the gap asset ที่เรามีอยู่ทำไงเราจะต่อยอดมันไปได้นะอันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมองไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ได้มีสกูลใดสกูลหนึ่งที่มันถูกต้องนะครับ แต่แน่นอนสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับ แล้วก็มันเป็นจริงอยู่นะ และสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ ก็เหมือนกับที่เพลโตได้บอกไว้นะใครเคยเห็นคำกล่าวนี้ใช่ไหมครับ Necessity is the mother of invention นะครับตอนนั้นรู้สึกจะมีฝรั่งคนหนึ่งอ่ะ ตอนนั้นที่เขามาดรแดนแคนรู้จักไหมแดนแคนเขาเคยอยู่ที่คณะเราช่วยทำภาษาอังกฤษต่างๆเนี่ยนะ แล้วก็คุยอะไรกันอยู่ไม่รู้แกก็บอกเนี่ย necessity is the mother of invention นะ เพราะว่าเขากำลังจะต้องพยายามแก้ปัญหาอะไรสักอย่างนึงอ่ะ ผมก็เลยรู้สึก เฮ้ย เออจริงว่ะ ถ้าเราไม่ได้เกิดปัญหาหรือเราไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะ มันคงไม่ผลักไสเรามานะ แต่อีกด้านหนึ่งถ้ามันไม่จำเป็นก็คือเราขี้เกียจนะ เราเราขี้เกียจที่จะทำงานยากๆที่จะเหนื่อยมันเราก็เลยต้อง invent มัน แต่นั่นแหละมันก็คือ necessity เหมือนกัน ผมเชื่อว่าช่วงที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ย มีหลายคนได้เจอ necessity แล้วก็หลายๆคนอาจจะเกิด invention หรือ innovation ที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับนะมันอาจจะเป็นระบบหรือกระบวนการอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนาะอ่าอันนี้เป็นแชร์เฉยๆนะครับ เมื่อเมื่อตอนช่วงโควิดแรกๆ อี เอ็ม ที เราก็อ่านโปรโตคอลที่ได้มีการแนะนำมาจากพวก อี เอ็ม ที Society ทางอเมริกาทางยุโรปบอกเลยบอกว่าการส่อง scope จะต้องยกเลิกจะต้องเว้นไปต้อง delay ออกไป postpone ออกไป เพราะฉะนั้นห้ามส่อง scope ห้ามทำ biopsy เพราะมันจะไม่เกิดการฟุ้งกระจาย แต่ว่าเราอ่ะดูแลคนไข้มะเร็งอยู่เอาเขาเกิดจะส่องเกิดเราต้อง biopsy เราทำไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงนะงั้นเราจะก็เถียงกันไปเถียงกันมาอยู่นั่นแหละนะครับมันก็นำมาสู่ว่า necessity ว่าเออแล้วเราจะทำไงไม่รู้อ่ะเราจะไป scope ให้ได้ เราก็เอาอุปกรณ์ที่มันมีอยู่นะครับ มันคือเราไม่มีเวลาที่จะไป invent innovation อะไรอื่นๆนะ ก็สามสิ่งที่มีอยู่ เอาที่อบอบผมนะครับ ที่อบผมที่ร้านทำผมอะนะมาครอบแล้วก็มีถุงพลาสติกที่มันจะห่อไว้นะอบเพื่อที่จะแบบอบให้ความร้อนนะครับ แล้วก็ใช้จุกนมที่สำหรับให้นมนะครับ เนื่องจากลูกผมอะกินนมแม่เพราะฉะนั้นนมจุกเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลย เอามาใช้ใส่เนี่ยเป็นตัว port สำหรับ access ส่องกล้องนะเราก็คิดภายในเวลาหนึ่งคืนนะครับ เราบอกเฮ้ยไม่ได้พรุ่งนี้มันต้องออก โอ พี ดี ก็ต้องใช้นะ necessity ก็นำมาซึ่ง endoscopy salon นะเราตั้งชื่อไว้นะครับ ก็ใช้ตอนนั้นยอมรับเลยนะเราใช้ไปโดยที่เราทดสอบแล้วก็ใช้ไปเลยนะ ไม่ได้ผ่าน I I ไอ อาร์ บี อี ซี อะไรนะ เพราะมันไม่ได้แล้ว มันต้องต้องทำอ่ะคนไข้ก็ต้องมานะครับ อาศัยว่าทดสอบกับตัวเองว่ามัน work นะครับ แต่ว่ามันก็มันก็นำไปสู่ progress ว่าเฮ้ยแล้วเราก็ปรับแต่งตรงปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆนะจนกระทั่งมาถึงว่าโอเค งั้นเราทดลองมาทำอะคริลิกต่อระบบดูดอากาศมาให้มันเกิดการไหลเวียนนะอันนี้ก็นำมาสู่ว่าทำให้เกิด innovation ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จริงๆยังอยู่ใน process ของของการวิจัยอยู่เลยนะ ข้อข้อลำบากของก็คือโอ้ submit ผ่าน ไอ อาร์ บี จะต้องมีการประเมินอันนู้นอันนี้นะ สุดท้ายกว่าจะได้เริ่มใช้เนี่ย โอ้โควิด หายไปหมดแล้ว <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็อันนี้เป็นเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ให้เห็นว่าถ้ามันมี necessity มันก็จะมีสิ่งต่างๆ ตามมา ในช่วงโควิดเองเนี่ยเราก็คนไข้ก็ไม่ได้มา follow up ด้วย เราก็อ่ะเลยต้องทำ mobile application นะครับที่จะใช้ในการ follow up คนไข้นะอันนี้ก็มันก็ต้องทำเลยครับ ก็คือคิดปุ๊บก็ลงมือแล้วก็ทำเลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูโอเคมันมีความปลอดภัยไหมนะก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเราเห็นงานอยู่ตรงหน้าแล้วเราคิดว่าเฮ้ยมันมันมีปัญหา เราจะทำไงให้มันดีขึ้น มันเราก็มันก็จะนำมาซึ่ง innovation ต่างๆ ที่เกิดขึ้น โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ หรือสิ่งที่จะทำต่อไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ผมพยายามจะมองไปว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนั้นเนี่ย แล้วถ้าเราจะทำงานสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีอะไรที่จะเป็นตัว drive หรือตัวขับเคลื่อนนะครับ บังเอิญว่าตอนช่วงที่เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ผมผมลาไปศึกษาไม่ได้ลาไป <laughs> ทำงานไปด้วยศึกษาไปด้วยนะครับ ไปเรียนปอเอกที่คณะศึกษาศาสตร์นะครับเอ็มพัเรียนบริหารการศึกษา ผมทำงานวิจัย dissertation หัวข้อเรื่อง empathetic leadership นะครับ ก็คือภาวะผู้นำแบบร่วมรู้สึกนะครับ ก็รู้สึกว่าคือเหตุผลที่ทำเรื่องนี้มันมันมาจากตอนที่เรา go live จำได้ไหม ที่เราทำ เอช โอ อ่ะเนาะนะครับที่เรากำลังจะเปลี่ยนระบบอะไรต่างๆมานะครับ ก็ บอกได้เลยไม่รู้ว่าภูมิใจหรือไม่ภูมิใจนะคือภาควิชา อี เอ็น ที เราเราเริ่มใช้ เอช โอ เป็นภาคแรกเลยนะครับและใช้ Full อี เอ็ม อาร์ เลยแล้วก็ใช้เป็นภาคเดียวอยู่น่าจะสัก สองถึงสาม ปีนะจนภาคอื่นถึงจะทำตามตอนช่วงนั้นรู้สึกเป็นแกะดำอยู่พอสมควรเพราะว่าจะ consult ใครก็ยากเพราะของเราอยู่ในนั้นหมดก็ต้องไป แล้วจะยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เออบางบางทีก็โดนค่อนแคะอยู่เหมือนกันนะว่าเนี่ยเพราะ อี เอ็ม ที ไปทำให้มัน เอ่อใช้ได้นะก็เลยก็เลยจะทำให้ระบบมันต้อง โรงพยาบาลก็เลยจะต้องรับอะไรเงี้ยนะคือก็โอเคก็ยอมรับว่าแต่ว่าก็ในเมื่อเราจะต้องมาทางนี้เราจะทำไงได้สิ่งที่จะแชร์ไม่ใช่แชร์เรื่องนี้นะครับสิ่งที่จะแชร์คือ สิ่งที่ผมเห็นว่าทำไมเราถึงทำได้เนี่ย ผมไม่ได้ใช้เวลามากกับการทำงานกับเทคโนโลยีแต่ผมใช้เวลามากกับการทำงานกับคนนะครับรู้สึกว่าถ้าเราเข้าใจคนเนี่ยว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรสิ่งที่เขากังวลคืออะไรแล้วเราทำจุดเนี้ยให้มันคลี่คลายได้เนี่ยส่วนที่เหลือไม่ใช่เรื่องยากเลยผมว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราใช้เวลาทำงานกับคนในภาคว่าแบบเออเรากังวลอะไรเรากลัวอะไรสิ่งอะไรที่สิ่งนั้นที่ที่เราต้องการ support เราก็ทำสิ่งนั้นให้มันเคลียร์ให้หมดเลยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้มากที่สุดที่ทำให้เขาไปนั่งจุดนั้นปุ๊บเขาสามารถที่จะใช้งานได้เลยทำคู่มือทำ flow ทุกอย่างให้มันให้มันไหลลื่นให้มากที่สุดนะครับในที่สุดเราก็ใช้ได้แน่นอนมันกระท่อนกระแท่นมันมีปัญหามันมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์ perfect ตั้งแต่แรกหรอกนะครับแต่มันก็ทำให้เราเดินหน้ามาได้มันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราสามารถใช้ Full อี เอ็ม อาร์ ในปัจจุบันได้ซึ่ง มันปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าในที่สุดเราจะต้องใช้ข้อมูลที่มันเป็นดิจิทัลนะครับ สิ่งที่เราถอดบทเรียนออกมาได้นะครับจากในเรื่องของของตรงนี้เนี่ยมันจะโยงไปกับแนวคิดของ Daniel Goleman นะครับเขาเป็น Daniel Goleman เนี่ยเป็นเป็นคนที่พูดถึงเรื่องของอ่า emotional quotient อี คิว เนาะเราได้ยินคำว่า อี คิว เยอะนะคนที่มีลูกก็จะบอกอ๋อเลี้ยงลูกต้องมี อี คิว ไอ คิว Daniel Goleman เนี่ยเป็นคนพูดถึงเรื่องนี้แต่เขาไม่ได้พูดถึง อี คิว เฉพาะเรื่องของการเลี้ยงลูกหรือว่าการเรียนการทำงานที่ประสบความสำเร็จแต่เขาพูดไปถึงเรื่องของ leadership ด้วยเหมือนกันนะครับ และสิ่งหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือแรงขับเคลื่อนหรือว่าสิ่งหนึ่งที่ที่จะทำให้เราอ่ะพลังที่มันหายไปอ่ะเพราะเราไม่ได้โฟกัสกับกับสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของเราสิ่งที่ต้องโฟกัสมีอะไรแดเนียลเขาพูดถึงสาม three focus นะครับ inner focus outer focus and outer focus นะครับ inner focus ก็คือการที่เราโฟกัสกับตัวเราเองนะครับการที่เรา การที่เราตระหนักรู้ในตัวเองมี self awareness นะครับการที่เราจะรู้ว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่นะเราไม่มีทางที่เราจะเข้าใจคนอื่นได้ถ้าเรายังไม่เข้าใจตัวเราเอง เราไม่มีทางจะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ถ้าเรายังมองไม่เห็นความรู้สึกของตัวเองมองไม่เห็นอคติของตัวเองที่เรามีต่อคนอื่นนะเวลาเคยไหมครับเวลาเรานั่งฟังคนอื่นเล่าเรื่องแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรอก เรื่องนี้มันผิด เราเราพูดคำว่าเรื่องนี้มันผิดตั้งแต่เขาพูดยังไม่จบประโยคแรกเลย นะซึ่งมันเป็นไปได้นะเพราะว่าเรามี bias อยู่ข้างในแต่ถ้าเราสามารถรู้ว่า bias นี่คือ bias ของเราเราลองวาง bias ของเราแล้วลองฟังต่อไปเนี่ย เรื่องที่เขาเราคิดว่าผิดนะมันอาจจะเป็นแค่ introduction แต่หัวใจของมันอาจจะตามมาทีหลังก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถ aware ตรงนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้เป็นหัวใจสำคัญในการนะ basis for intuition and decision making ในการตัดสินใจนะครับ นี่คือ inner focus นะจริงๆของเราเนี่ยประเทศไทยคนเรามีวิถีพุทธที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการ mindfulness การตระหนักรู้ในตนเอง การเข้าใจตัวเองนะแต่บางทีเราเรางานข้างนอกมันเยอะมากข้อมูลมันเยอะมากจนเราละเลยสิ่งนี้ไป อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะเราทำงานตรงนี้เราจะแชร์กับคนอื่นได้เนี่ยเราต้อง aware ตัวเราเองก่อน เราต้องมีโอกาสมาคิดใคร่ครวญทบทวนตัวเราเองได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจึงเป็นจุดเริ่มต้น อันที่สอง other focus other คือคนที่อยู่ตรงหน้าหน้า as a individual นะเก่งอยู่ตรงนี้อาจารย์สมบูรณ์อยู่ตรงนี้นะครับจิ๋วอยู่ตรงนี้นะทุกคนอยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าคนนี้คือเพื่อนของเราเขาเขาเขากำลังคิดอะไรอยู่ เขารู้สึกยังไงอยู่ โดยเรา empathize ก็คือ empathize คือ empathy เนี่ยคือร่วมรู้สึกนะครับ empathy ไม่ใช่เป็นแบบอุ้ยสงสารเขาจังเลยเขาแบบเขาไม่สบายนะเขาแต่ว่าเราเข้าใจว่าเขาคิดอะไรอยู่และเขารู้สึกอะไร empathy เนี่ยเป็นเป็นหัวใจหนึ่งที่สำคัญ แล้วผมคิดว่าเราทำงานอยู่ในวงการแพทย์เนี่ยนะครับ เรามี empathy อยู่นะ เราดูแลคนไข้ เราดูแลคนที่ทำงานอยู่ร่วมกันนะ โดยวิชาชีพมันควรจะมีนะ แต่ในความเป็นจริง มีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ มีงานวิจัยหนึ่งน่าตกใจมากเหมือนกัน เขาทำเมื่อสัก ห้าหก ปีที่แล้ว ศึกษานักเรียนแพทย์ ไม่ใช่ที่มขนะครับ แต่ไม่บอกว่าที่ไหน ติดตามตั้งแต่ปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า วัดดู level of empathy เขาพบว่า ตึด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 คือมันลดลงเรื่อยๆ คือเรามีความเป็นหมอมากขึ้นแต่ความเป็นคนมันลดลง คือความ คือมันคงไม่ใช่ว่าเราหัวใจเรามันโหดร้ายหรือมันแห้ง แต่ว่าเราโฟกัสไปที่กับโรค โฟกัสไปที่เราจะพยายามจะแก้ไขหรือจะ fix อะไรบางอย่าง จนกระทั่งเราเราเลยมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมีเนาะ พอทุกอย่างมัน overwhelm มา อย่าว่าแต่คนไข้เลย คนที่บ้านเองบางทีเราก็เราก็ละเลยไปด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น empathy นี่สำคัญมาก ไม่ใช่เฉพาะวงการเรานะครับ ในวงการ business นะ ตอนที่ทำวิจัยผมก็ไป literature review ในทาง business เนี่ย empathy เนี่ยเป็นหัวใจอันหนึ่งในการที่จะกำหนดว่า เอ๊ะ เขาจะ customer focus ยังไง คือเราไม่มีทางเข้าใจผู้รับบริการของเรา ลูกค้าของเราได้ ถ้าเราไม่ได้ empathize เขาเนาะนะอาจจะได้ยินคำนี้ อาจารย์เกียรติก็พูดคำนี้บ่อยอยู่เหมือนกันนะ empathize ก่อน ถ้าพูดถึง design thinking ใช่ไหมก็ต้องเริ่มจาก empathy เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดดีอันหนึ่งที่เราได้ทำงานในมุมที่เราน่าจะมี empathy ได้มากที่สุด แต่ว่าเราลองดูซิว่าเราได้ empathize หรือเปล่า เราได้ ซึ่งมันเป็น basis for all relationship ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ และก็สร้าง teamwork นะครับ แล้วผมคิดว่ามันมากกว่านั้น มากกว่านั้นคือเราจะทำไงให้มันตอบโจทย์ เวลาเราจะ อาร์ ทู อาร์ เราจะทำวิจัย เราจะสร้าง innovation ทำไงมันจะตอบโจทย์งาน ทำไงมันตอบโจทย์คนที่เขาจะเอาไปใช้จริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่ fulfill ความสำเร็จของเราเท่านั้น ดังนั้น empathy จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญนะครับ อันที่สามคือ outer focus นะครับ outer คือคนอื่น as an individual outer คือการมองออกไปในคนในกลุ่ม ในสังคม ในห้องนี้ ในคณะแพทย์ ในจังหวัดขอนแก่น ในประเทศไทย หรือแม้กระทั่ง global นะ community นะว่าว่าเราเราเข้าใจไว้ว่ามันมันมีพลังงานอะไรที่มันเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญ มันมีปัจจัยอะไรที่มันเกี่ยวข้อง มันมีความคิดความเชื่ออะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เป็นการ empathy เหมือนกันแต่เป็นในระดับระดับ society นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะมันเป็น basis for strategic thinking ในการที่จะคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจภาพรวมของขององค์กรหรือของคนในหมู่มาก เราก็จะนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเดินหน้ายังไงนะครับ เช่นกัน เวลาที่เราจะทำแผนกันนะครับ เราก็คงโอเค เราเข้าใจตัวเอง เราเข้าใจคนอื่นแต่ละคนเป็นอย่างนี้ละ แล้วเราเข้าใจ context ของขององค์กรของเราไหม เราจะเดินหน้าไปข้างหน้ายังไงบ้าง ขององค์กรข้างในเราเป็นอย่างนี้ แล้วโลกข้างนอกเขาเป็นยังไง โอ้โหเฮ้ยมัน biomic proteomic เป็น artificial intelligence แล้ว แต่ขณะเดียวกันเราก็ยังต้องดูแลคนที่เขายังยังด้อยโอกาสยังมีแค่จะกินข้าวยังไม่มีเงินจะพอเลยนะครับ มันหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาทำไงเราจะโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งเป็นเป็นอ่าอันนี้ก็เพียงแต่อธิบายขยายความมาจากความว่า empathy ถ้าเราจะมี empathetic leadership นะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญเนี่ย ในแต่ละด้านเนี่ย มันควรจะมีอะไรบ้างที่มันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเนาะ อันนี้อาจจะฟังดูเป็นวิชาการแต่ก็มาแชร์ไว้นะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่าน ซึ่งก็เป็น leader อยู่ด้วยเนาะว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะ inner focus เนี่ยเราคงต้องมี self awareness นะ เราตระหนักรู้ในตนเองอย่างที่บอกนะครับว่า เอ๊ะ เราเรารู้ว่านี่คือ bias ของเรา นี่คือเรากำลังคิดอะไรรู้สึกอะไรอยู่ ขณะเดียวกันเรา self regulation หรือเปล่า เราเคยระเบิดตู้มออกมาแล้วก็วีนแตกกับคนอื่นหรือเปล่า เรากำกับตัวเองตรงนี้ได้ไหมนะครับ แล้วก็แต่ขณะเดียวกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าใครว่าอะไรเราก็โอนอ่อนไปตามนั้น เราก็ต้องมี value ของเรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นอันที่ที่สำคัญนะครับ ส่วน other focus อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ connect กับคนอื่นแล้วนะครับ การที่เราจะมี empathetic communication การที่เรา compassion นะคำนี้ก็ได้มาจากอาจารย์เกษมวัฒนชัยนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิคนหนึ่งที่ผมไปสัมภาษณ์นะครับที่ท่านองคมนตรีนะครับ อาจารย์ก็ให้แนวคิดหลาย ๆ อย่างมาว่า แล้วก็พูดถึงว่า empathy ไม่พอนะ เราต้อง compassion นะ เราต้องมีเมตตา อยากให้เขาดีขึ้น อยากให้เขาพ้นจากทุกข์ ผมว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดของนักวิจัยนะว่าเฮ้ยเราอยากให้เขาพ้นทุกข์อ่ะ เราอยากให้เขาดีขึ้นอ่ะ เราจึงทำสิ่งนี้ถ้าเรามี compassionate ก็จะเป็นสิ่งสำคัญ ขณะเดียวกันเราก็ inspire กับคนที่ร่วมงานและ empower ผมว่านี่สำคัญมากว่าเราไม่ใช่แบบ lead คนเดียวเหมือนดีนโฮครับเขาไม่ได้แบบ ลุยงานอยู่คนเดียวแต่เขา empower ทีมของเขาคนนี้เก่งคนนี้ทำเรื่องนี้คนนี้เก่งคนนี้ทำเรื่องแล้วสนับสนุนสุดท้ายเราจะทำงานได้สบายมาก ตอนช่วงที่ผมเป็นหัวหน้าภาคนี่ผมทำงานไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เพราะว่าใครเก่งด้านไหนทำไปเลยเต็มที่เลยเรา support นะเรามันรู้สึกมันเหมือนมันเหมือนรถจักรที่มันมันเดินหน้าไปด้วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องโหลากอยู่คนเดียวนะแล้วก็สั่งคนอื่นให้ทำตามเนี่ยโหมันมันจะเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับแล้วก็สุดท้าย outer focus คือการรู้สึกร่วมต่อสังคมและการเรียนรู้จากประสบการณ์นะซึ่งผมว่าวนลูปของทาง KM อาร์ ทู อาร์ ก็จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ด้วยอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมคิดว่าเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของการสื่อสารนะดังนั้นก็เลยจะมาแชร์ตรงนี้นิดนึงระดับของการสื่อสารมันใช้แต่ละอย่างนะอย่างตอนเนี้ยผม monologue เพราะผมพูดอยู่คนเดียวเน้นแบบสื่อสารเพราะผมมี message บางอย่างที่อยากจะสื่อออกไปและอยากให้คนได้ได้ได้รับรู้นะครับด้วยเวลาอันสั้นเราคงต้องใช้ monologue นะครับแต่ว่าแน่นอนในฐานะที่เราอยู่ในวงการวิชาการเราใช้ discussion เยอะนะครับก็คือการอภิปรายนะแน่นอนการ discuss เนี่ยนะครับมันเป็นการ discuss ภายใต้ความคิดความเชื่อเราถกกันเรื่องการเมืองมีความเชื่อแล้วอันนี้จบยากแล้วนะครับเราถกกันเรื่องของวิชาการเรามีทฤษฎีเรามีหลักการหรือเรามี evidence นะรีวิวมาคนนี้อ่ะ paper นู้นว่าอย่างนี้อันนี้ก็คือ discussion นะครับหรือแม้กระทั่งการเพิกเฉยก็เป็นการ discuss เหมือนกันก็เป็นการการมาโต้อยู่เหมือนกันจะเห็นว่าเวลาผมวาดวงกลมเนี่ยมันจะมีขอบสีดำอยู่นะมันคือกรอบกรอบที่ว่าคือกรอบของความเชื่อกรอบของ evidence กรอบของหลักการซึ่งอันนี้มันก็ต้องมีครับเพราะเรากำลังจะเอาเอาหลักอะไรบางอย่างมาใช้ในการ discussion กันนะครับแต่ว่ามันมีการสื่อสารอีกระดับหนึ่งนะที่เรียกว่า dialogue นะ reflective dialogue นะครับซึ่งตรงนี้เป็นการที่เราถอดเปลือกทุกอย่างออกหมดเลยเอาทฤษฎีออกไปเลยเอาความเชื่อออกไปเอาความคิดเอา bias เอาอะไรออกไปหมดเลยหมดทุกอย่างหมดแล้วมาคุยกันแบบใจต่อใจเลยนะครับว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นค่อยๆไหลลื่นออกไปนะกรณีอย่างนี้มักจะใช้ในกรณีที่จะสืบค้นหาคำตอบอะไรบางอย่างนะครับซึ่งโดยเฉพาะคำตอบที่มันไม่ได้มีทฤษฎีตายตัวที่เป็นตัวตอบนะครับแนวทางในการแก้ปัญหาบางทีอาจจะต้องใช้ dialogue ด้วยเหมือนกันนะเพราะแต่ละคนเนี่ยมี condition ที่ไม่เหมือนกันถ้าเราเอาหลักการมาว่ากันมันก็จะหลักการใครแข็งก็ชนะไปแต่มันอาจจะไม่ตรงกับบริบทของเราก็ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็มีเครื่องมือที่ทำได้จนในที่สุดเนี่ยมันเป็น generative dialogue เมื่อเราเราเอากรอบไปแล้วมันไหลเลื่อนเข้าหากันมันนำไปสู่การแก้ปัญหาได้ซึ่งจะใช้เยอะในการแก้ปัญหาความขัดแย้งนะครับแต่ว่าเราก็อาจจะมาประยุกต์ใช้ได้ข้อเสียของมันคือมันใช้เวลาเยอะนะแต่ว่าพอจบแล้วเนี่ยบางทีมันได้สิ่งใหม่ๆที่มัน generate เขาถึงเรียกว่า generative dialogue นะคุยกันมาปุ๊บมันมันได้สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นสิ่งที่สำคัญคือมันต้องมี trust นะครับมันจึงจะข้ามจากขอบล่างไปสู่ด้านบนได้นะเพราะข้างล่างมันมีแต่เกราะนะผมพูด monologue ผมก็มีเกราะเต็มไปหมดเลยเกราะของผมคือความเชื่อประสบการณ์ evidence เรื่องราวต่างๆที่ผมเล่า ถ้าจะ discuss กันมันก็จะมีสิ่งเหล่านั้นแหละแต่พอ dialogue ปุ๊บเนี่ยวางทุกอย่างหมดเลยอ่ะแล้วก็นั่งคุยกันไปนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ที่จะจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยได้ถามว่าถ้า dialogue แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ สิ่งนี้คือคือหลักการของมันนะครับก็คือว่า เราเรา respect กับคนที่อยู่ตรงหน้า เวลาที่เราลองคุยกันดูซิว่า สมมติคนข้างหน้าเป็นลูกน้องเราอะเราก็ไม่มองเขาว่าเขาเป็นลูกน้องอะแต่เขาคือคนคนหนึ่งที่ เสมอกับเราแล้วเราก็ respect เขาในสิ่งที่เขากำลังจะพูดต่อไปนะครับ แล้วก็ deep listen แปลว่าแบบเฮ้ยตั้งใจฟังอ่ะเหมือนฟัง เวลาฟังลูกเราพูดอ่ะเราแบบตั้งใจฟังจริงๆเปล่าหรือว่าเราแค่บอกว่าเออตกลงลูกจะกันทำการบ้านหรือจะอาบน้ำแต่จริงๆมันมีสิ่งที่มากกว่านั้นที่เขาอยากจะบอกเรานะครับ แล้วที่ยากสุดคือ suspending ครับห้อยแขวนสมมติฐาน ก็คือเพราะเรามักจะมีความคิดความเชื่อบางอย่างอยู่พอเขาพูดออกมาปุ๊บเราก็จะตีตาเลย อันนี้ไม่ใช่อ๋ออันนี้ใช่จริง แต่จริงที่เขาพูดมันอาจจะมี variation อยู่ในนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ presencing แปลว่าแบบอยู่กับเขาต้องคือถ้าคุยกันอยู่ก็ต้องอยู่กับเขาอ่ะไม่ใช่แบบใจกำลังคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปละเดี๋ยวต้องไปเบรกเดี๋ยวต้องไปกินข้าวต้องอะไรเงี้ยนะอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นหัวใจเลยนะครับ ซึ่งเราต้องอยู่ในสถานการณ์ที่มัน relax แล้วก็ trust ก็คือมีความความไว้วางใจกันแล้วก็ผ่อนคลายนะครับ ถ้า ถ้ามีโอกาสเราอาจจะทำกิจกรรมเหล่านี้ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าอันนี้ผมผมให้ไว้เป็นหลักการไว้แล้วกันว่าถ้าเรามีโอกาสลองไปดูแต่ง่าย ๆ ก็คือลองไปที่บ้านก็ได้ นะอาจารย์จิ๋วลองไปนั่งกับอาจารย์หมึกดู <laughs> อโปอะไรเงี้ยนะนั่งคุยหรืออาจจะทำอยู่แล้วก็ได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้บางทีเราจะเห็นอะไร ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อาจจะมีสัญญาณบางอย่างที่เรา detect ได้นะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากนะครับ ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าผู้นำที่แท้เนี่ยคือการที่เราดูแลชีวิตภายในของตัวเองพร้อมๆกับดูแลโลก คือมันแยกไม่ได้หรอกตัวตนของเรากับคนอื่นกับโลกนะ มันทุกอย่างมันสัมพันธ์กันไปหมดนะจึงอาจจะเป็นที่มาของหัวข้อนี้ที่อาจารย์เป้าบอกว่าให้จากข้างในไปสู่ข้างนอกนะการจะเรียนรู้เหมือนกัน ถ้าเรายังข้างในเรายังไม่นิ่งเรายังไม่แบบ contemplate ออกมาว่ามันเออมันใคร่ครวญออกมาว่าเป็นยังไง เราจะแชร์ออกไปมันก็จะยังไม่มีความชัดเจนนะเพราะฉะนั้นมันคงจะต้องเริ่มจากภายในนะแล้วเขาบอกว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงเกิดขึ้นภายในตนเองนะครับ มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราได้เอาเข้ามาสู่ข้างในของเรานะครับ ดังนั้นถ้าเราจะทำให้มันครบ loop เนาะ เราก็คงจะต้องเริ่มต้นจากข้างในด้วยความเข้าใจเผยแพร่ออกไป แล้วทำไงคนที่รับเนี่ยเขาจะเรียนรู้เข้ามาสู่ข้างในและนำไปใช้ได้จริงๆเนาะอันนั้นก็จะทำให้เราได้ครบ loop ของการที่เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้จริงๆนะครับ แล้วก็แน่นอน จากข้างในที่ที่เราจะต้องข้างนอกเนี่ยเราเตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้เราเตรียมไว้แล้วคือ เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะแอปพลิเคชันที่ ที่เราได้เตรียมเป็นแพลตฟอร์มที่เราจะมีพื้นที่ที่เราได้เอาองค์ความรู้เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่กลั่นมาจากข้างในของเราให้ออกไปนะครับ แล้วก็มีการสร้างระบบแรงจูงใจมีเหรียญมี coin มีทุกอย่างที่ทำไงให้คนจะเข้ามาเรียนรู้ละสิ่งที่เราต้องช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ก็คือทำไงไอ้จากข้างในของเราไปสู่ตรงนี้ให้ได้ และจากส่วนนี้ให้มันกลับมาสู่ข้างในของเราของคนของในองค์กรนะครับ ก็เป็นสิ่งที่คงจะฝากเอาไว้นะครับ